ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
It echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes. My weakness echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes.
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger, making me stronger. Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time moves fast, and I've grown up. Yeah, I run to you. Used to pay my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger.
ก็ตอนนี้ได้ทำการ solo story จนจบแล้วนะครับใน Noob to Pro น่าจะซีซั่น2คลิป EP ที่2นะครับน่าจะเป็น EP ที่2ไปแล้วเนาะ จากนี้นะครับก็จะมีอัปเดตที่เป็น patch ต่อจากคริสต์มาสขึ้นมานะครับน่าจะเป็น patch 8.5 ไม่น่าใช่ patch 9นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็น patch 8.5 หรือ patch 9เนาะ นี่เลยนะครับหลังจากที่เราโซโล่ด่าน story เสร็จนะครับสิ่งที่พี่แนะนำอย่างหนึ่งเลยก็คือลง Infinity ตั้งแต่ด่าน Magic Town ขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่า ตัวละครที่เราได้มานะครับมันจะต้องการอัพเลเวลด้วยนั่นเองแล้วก็ตั้งแต่ด่านของ Magic Town ขึ้นไปเนี่ยเราจะได้เป็นเลเวลที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับขอพูดถึงการอัพเลเวลแล้วกันนะครับในคลิปนี้พี่น่าจะไม่มีช่วงเปิดเนาะ <laughs> นี่นะครับ การอัพเลเวลของตัวละครเนี่ยจะมีทั้งหมด2แบบนะครับเรียกเป็น2แบบแล้วกันนะครับก็คือการยัด3แบบเรียกเป็น3แบบแต่มันก็คล้ายๆกันนะครับจะมีการ fuse กับ feed แล้วก็ลงตามด่านนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับวิธีการ feed เนี่ยน่าจะง่ายสุดนะครับ feed คือการให้ของตัวละครนั่นเองนะครับประมาณว่านี่เห็นไหมเขาจะบอกอยู่ว่า feed unit เพื่อที่จะรับ XP 3,450 นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมี XP เพิ่มเท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งแต่ด่านของ Magic Town ขึ้นมาเนี่ยการอัพเลเวลเนี่ยจะเท่ากันหมดเลยนะครับสำหรับของอัพเลเวลนะอันนี้ของ feed นะครับ ด่านแรก25นะครับด่านที่2โลกที่2เป็นโลกของไททันนะครับไททัน50 Snowy Town นะครับอยู่ที่115นะครับแล้วก็เป็นด่านของนารูโตะหรือราเมงนะครับอยู่ที่250เนาะDevil Fruit อยู่ที่550นะครับกูลกาแฟนะครับกาแฟของกูลก็อยู่ที่570เนาะ นี่นะครับ Soul Candy ก็จะเป็น1,000นะครับ Fish cook ปลาย่างเรียกเป็นปลาย่างแล้วกันนี่นะครับ2,100เนาะ พอมาถึงด่านของMagic Town นะครับนี่เราก็จะได้เป็นตัวของอัพเวล3,450ตั้งแต่ด่านนี้ก็จะไม่มี XP ที่เพิ่มขึ้นแล้วตามด่านนะครับนี่เห็นไหมก็จะ3,450หมดเลยนะครับพี่ก็เลยแนะนำว่าด่านไหนที่ขายถูกในด่านท้ายๆนะ4ด่านท้ายนะครับก็แนะนำให้มาซื้อด้วยเนาะถ้าทองเราเหลือนะครับ ถามว่าพวกนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับมันก็จะมีในเรื่องของตัว Evo ด้วยเนาะ ก็พี่จะเก็บเป็น Magic Stone ตัวนี้ไว้เพื่อที่ Evo Yuno นะครับในอนาคตนี่เลย ต่อสิ่งต่อมานะครับในการ เดี๋ยวพี่ข้ามชิป <laughs> ลืมเกือบข้ามไปอีกแล้วนี่นะครับ feed ตัวละครคือการกด feed มาอย่างนี้เห็นไหมมันก็จะใช้ของที่เราซื้อมาเมื่อกี้ในการอัพเลเวลนะครับนี่เลยแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือการฟิวตัวละครนะครับต้องขอแยกเรื่องของการฟิวตัวละครนิดนึงนะครับมันจะมีเป็นฟิว Potential นะครับ potential นะฮะอ่านถูกเนี่ยถ้าอ่านผิดก็ช่างแม่งนะครับอ่ะมันก็จะมีบอกอยู่เนาะนี่นะครับฟิวตัวละครหรือว่ารวมร่างของตัวละครเนี่ยมันเป็นการเอาไปให้ unit ของเรากินอะไรประมาณนี้เนาะ จะได้ทำการ level up นะครับนี่เขาก็จะบอกนะครับว่า beat more story level to increase fuel potential แล้ว ช่างมันแล้วกันนะครับนี่นะครับแล้วก็ gain more XP เนาะยิ่งเราผ่าน story ในด่านท้ายๆนะครับก็จะทำให้เราได้เลเวลตัวละครมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็จะมีบอกอยู่เนาะว่าเลเวลของการฟิวเนี่ยอยู่เท่าไหร่นะครับนี่เลยอ่ะก็จะมีทั้งหมด 12 นะครับขั้นสูงสุดอยู่ที่ 12 นะตอนนี้นะครับเนื่องจากว่า story เนี่ยมีทั้งหมด 12 ด่านเนาะอ่ะนี่เลยนะครับในโลก เป็นโลกนะโลกละโลก 12 โลกนะครับนี่ อ่ะแต่ละโลกก็จะมีทั้งหมด 6 ด่านนะครับประมาณนี้ถ้านับเลขผิดก็ช่างมันแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับยิ่งเราผ่านด่านหลังๆนะครับจะทำให้การฟิลตัวละครของเราเนี่ยได้เงินเยอะขึ้นได้เลขพีเยอะขึ้นนั่นเองอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในการลง story แล้วก็ Infinity ก็จะได้เลเวลด้วยนั่นเองนะครับพี่ก็เลยแนะนำว่าใครที่อยากฟาร์มเวลตัวละครฟาร์มเวลตัวเองนะครับก็ทำการลง Infinity ไปได้เลยนะครับส่วนเวลตัวเองนะครับเวลตัวเองตรงนี้นะครับไอ้ตรงเลเวลหลอกข้างล่างตรงนี้เนาะไม่ว่าเราจะลง story หรือ Infinity หรือจะลงอะไรนะครับถ้ามันได้เลเวลจะไม่เกิน 50 อันนี้จากที่พี่ลงมานะครับไม่แน่ใจว่า rate เนี่ยได้เกินไหมนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้ลงนานแล้วเนาะอันนี้ขออภัยนะครับแต่จากที่ลองลงมาเนี่ยมันจะได้ครั้งละ 50 หมดเลยนั่นเองเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับหลังจากนี้สิ่งที่เราควรทำหลังจากที่ลง story เสร็จเนาะก็ทำการลง Infinity ด่านท้ายเพื่อที่จะทำการ Evo Pucci นั่นเองนะครับวิธีการ Evo Pucci เผื่อใครไม่รู้นะครับ Pucci จะมีทั้งหมด 3 ร่างร่างที่ยังไม่ Evo ก็คือร่างตอนนี้นะครับเป็น Pucci ตัวนี้นะแล้วก็จะเป็นร่าง Pucci โอ้ยตายหาเรียกผิดไวนะครับอ่ะเป็น Pucci ในร่าง C Moon หรือ New Moon นั่นเองนะครับพี่จะเรียกเป็น C Moon พี่จะเรียกเป็น New Moon เพราะว่า ในดาบเป็นในเกมมันเรียกว่า New Moon เนาะแต่จริงๆคนส่วนมากจะเรียกว่า C Moon นะครับแล้วก็จะมีด้านของร่าง Heaven นะครับอ่ะร่าง Heaven เนี่ยดีตรงที่มี skill กดเนาะส่วนร่าง C Moon หรือว่า New Moon เนี่ยจะช่วยเรื่องของการรับต้นเกมแล้วก็มี damage ที่ดีนะครับอ่ะ damage ในร่าง Evo ขั้น 3 หรือว่าร่าง Heaven เนี่ยจะเท่ากับร่างขั้นแรกเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของ DPS เนี่ยดีกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็การอัปเกรดก็จะมีเพิ่มมาด้วยแล้วก็จะมี skill กดที่ทำให้ตัวละครทั้ง map ของเราเนี่ยตีเร็วขึ้น 50% นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะแต่ถ้ายังไงพี่น่าจะไปลง Infinity จนกว่าจะได้ Evo Pucci มานะครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับอาจจะมีสาระในช่วงท้ายนะครับช่วงต้นๆก็พี่น่าจะลง story ยาวๆเลยเพราะว่าต้องรีบเล่นนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปทำการลงอาจจะต้องลงหาเป็นเจ้าตัวนี้นะครับเป็นคาราโกะทาวคีนะฮะ เป็นคีย์ตัวนี้นั่นเองนะครับหาปูเนาะไม่แน่ก็อาจจะรอ trade ไปเลยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
Oh well, it's time to get back up, climbing and climbing. I'm done.